จะไปรับเปลี่ยนของผู้ใดมา
บ่ได้ลักเปลี่ยน
มันคือคนละสี
อุ้ยหลวงพ่อยังจังบ่ทันไหมแถวะ
ไม่ยังไหม
ทันสมัยนี่แหละ
อ๋อ
เออเขาต้อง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 ใส่แบบนี้
เป็นอย่าง
มันจังบ่คือกัน
เอาก็บ่คือ พอออกไม่ออกคนสิว่าให้อย่าเฮ็ดไปทั่วทิพย์ สู้มือนี่เจ้าหงจักบ่
ว่า
ศาลาเฮานี่พระประธานบ่ยังจักองค์
เนี่ย
ขี้ขโมยหยังมาให้มาขาดแทะไปบิณฑบาตก็บ่ได้
เป็นหยัง
บ่ไปลักแต่พระประธานเด้
ลักอีหยัง
แนวตั้งทูปตั้งเทียนลักไปเมิดโอ้ยผาป่าก่อน
อืม เอาโลด สะสมไว้แล้วเอาไปสร้างห้องน้ำ
โอ้บอกครูบาเพิ่นบอกครูบาเทศก่อนผู้บ่าวเฒ่าว่าซั่น
เทศก่อนไหนก็
ผู้บ่าวเฒ่า
มากอกนี่
เนี่ย เป็นหยัง
มันมาสิมีเทศก่อนผู้บ่าวเฒ่า
เพลงอะไรเขาเรียกว่าเทศ
อู้คอยละเงืด
พระประธาน
อืม
จักว่าผู้ใดมันรักก็ดอกกระเดีย
ว่าคอยหูจักผู้รักอยู่
ผู้ใดหน่อยๆเอาเมาก่อนฟังดูอย่าบอกแง่
แท้ๆเลยหลวงพ่อมือว่านนี่พระวัดป่ากะเสียมือนี่มาลักวัดเฮ้าคอยหูผู้รักแล้ว
ผู้ใดล่ะ ผู้ใดบอกให้ลูกก็จะบอกพยาบาล
ขี่กระโมย
อ่ามึงไอ้ ผู้ใดก็หงจักก็ฉี่กระมวย
อันแล้วกับผู้รักเนาะ
โอ้ย ข่อยหงจักโตมันอยู่
ผู้ใด
บักคอด
บักคอด
บักคอดลูกไม่แอม
อุ้ยบักคอดนี่หัวขโมยประจำหมู่บ้านนี่
เมื่อเศร้าข่อยบิณฑบาตมาข่อยเข้าไปในกุฏ
อืม
มันเห็นข่อยมันได้ตั้งโตว่าท่านมันได้ทำท่านั่งเป็นพระประธานอยู่จังสี่
อยู่ในกุฏบ่
มันวานข่อยบ่หงจักคือได้วุข่อยได้ออกมาข่อยได้ใส่กุญแจไว้โดยที่มันอยู่แห่งละ
อยู่ในห้องนั่นบ่
ข่อยสิเอาพานมาแจ้งให้เบิ่ง
กูเอามันมาแจ้ง
เออเบิ่งข่อยจะทำท่าเอิ้นมามเอ้ย มาม
แม่หยังกะมาม
มันอย่างของพ่อ